เฮ้ย
ว้าย
เฮ้ย อ้าว เฮ้ย ขยับไอ้บอย
อุ้ยพี่
ยายยาย
เฮ้ย อะไรขยับ
บัวบัวบัวมาอีกแล้วบัวมาอีกแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยทุกคนนี่นี่นี่
โกดฝา
ฝาเปิดคือแกจะสื่อสาร
เฮ้ยชุดหล่น
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้
ลูกยายขยับ
ล่าผีเฮี้ยนครับทุกคน คุณนัทกับคุณทักตั้งชื่อคลิปนี้ว่าตายายตายซ้ำซ้อนครับ ไปดูกัน บ้านร้างอีกเช่นเคยครับ ผมบ้านนี้เป็นบ้านของเจ้าของเดิม เป็นสองสามีภรรยาครับ อาศัยอยู่ หลังจากที่ภรรยาเสียไปอีกไม่กี่วันสามีก็เสียตามครับ เพราะตอมใจ หลังจากนั้นทายาทก็ให้คนงานเข้ามาพักครับ คนงานก็นอนไหลตายอีกหนึ่งศพชาวบ้านล่ำลือกันว่าลุงกับป้าเนี่ยเจ้าของบ้านไม่อยากให้ใครเข้ามาอยู่ เขาห่วงของเขาบ้านห่วงอีกแล้วครับ เรามาดูบ้านผีห่วงอีกหนึ่งหลังครับทุกคนพร้อมแล้วไปกับล่าผีเฮี้ยนครับ
ทุกคนเราจะเดินเข้าไปใน พื้นที่ของ บ้านเก่านี่
ต้องกระตุ้นต้องกระตุ้น
พี่ๆทุกคนดูนี่ เห็นไหม
ทรงบ้านมันแบบบ้านสมัยเก่าจริงๆอ่ะ
นี่ดิม่านเปิดโคตรหลอนเลยนะมี เฮ้ย
เฮ้ยลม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 
ม่านขยับทุกคนนี่
พูดไม่ทันขาดคำ
น่าจะเป็นลมลมแหละ นักกำลังพูดเลยว่าถ้าถ้ามันขยับนี่หลอนเลยแล้วมันขยับจริงพี่พี่ เมื่อกี้เห็นปะ
ลมเนี่ย
ไปครับ
ลมเนี่ย
ดูสไตล์ทุกคนนะเป็นเป็นโบราณสไตล์ทุกคนเห็นไหม เก่ามาก ไปครับทุกคนขึ้นข้างบนกัน นี่กางเกงคนงานทุกคนแล้วก็ไม่เก็บไปด้วยโอ้ยข้างบนก็หลอนเสียวขาเสียวขาเสียวขา
อืม
คุณตาคุณยาย
ทำไมผมขนลุกบ้านหลังนี้จังวะ
คุณตาคุณยายครับ
แปลกๆว่ะทำไมรู้สึกขนลุกบ้านหลังนี้จัง
อันนี้หลอนจริง
ดูมาตั้งหลายบ้าน
มันเป็นไปได้นะจะห้องนี้นะ
นี่ห้องคนงานนี่นี่นี่เออใช่ใช่ มันมีหมอลิเกแล้วก็นี่นี่กางเกงกางเกงยีนคนงานทุกคนครับ เสียชีวิตที่ห้องนี้แหละ นี่ถาดน่าจะใครมีเอาของมาไหว้
ทำไมขนลุกจังวะ
เอามาไหว้แล้วมาถาดกลับด้วย
เออ
อ้าว อ้าว ปิดประตูอยู่ด้วยกันนะ รู้สึกรู้สึกหลอนๆบ้านหลังนี้มาก
ขึ้นบนกันทุกคนครับ
อันนี้เรียกวิญญาณของ คนคนงานแล้วหนึ่ง เดี๋ยวจะขึ้นไปเรียกอีก
โอ้โห สถานที่จริงมันจะเป็นยังไงวะเนี่ย
เฮ้ย
ใครเคาะกระจก
เสียงมันกระจกใช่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 
เนี่ยมันเป็นโบราณสไตล์พี่ดูดิดูบ้านเดตายาย แล้วสมัยก่อนทุกคนบ้านนี่ก็จะเป็นไม้ เป็นไม้สักไม้จริงทุกคนว่าปลวกนะปลวกยังไม่รับประทานเลยทุกคนเลย เห็นไหม
พวกยังไม่กล้ามากินอ่ะเฮี้ยนจัด
สมัยนี้ไม้เทียมไม้อะไรเยอะแยะหมด
เฮ้ย
เฮ้ย
ข้างในห้องพี่ มีใครไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่น่ามีใครเพราะว่าฝุ่นไม่มีรอยเท้ารอยอะไรเลย
เฮ้ย มาซะแล้วเสียงมาซะแล้ว ไม่มีรอยเหยียบย่ำเลยอ่ะ ซ้ายขวาเลยพี่ซ้ายขวาเลย มองซ้ายขวาเลย
บรรยากาศน่าอึดอัดเนาะ
อุ้ย
ตัวการ์ตูนอะไรเนี่ยจำไม่ได้แล้วเรื่องอะไรเนี่ย
ไอ้เรื่องไอ้ไอ้ไอ้
อ่ะลุ้นกันมีใครอยู่ไหนมีใครอยู่ไหนไหมครับ
อื้อหือเสียงรถวิ่ง
จะเคาะกลับมาละ
มีใครอยู่ในห้องนี้ไหมครับ ห้องนี้น่าจะเป็นห้องเสื้อผ้าน่าจะจำได้
ใช่ห้องเสื้อผ้า
ลองเปิดเข้าไป
ขออนุญาตนะครับ
ค่อยๆเปิดเองด้วยทุกคนครับ
ใช่มันเด้งเข้าไปเลยอ่ะ
มีใครอยู่ข้างในไหมครับ
มี อ๋อม่านอันนี้ม่านอันนี้
กลิ่นอะไรไม่รู้ใช่
เตะจมูกไปเลย
อืม
โอ้โห
ป้า
เสื้อตา
จะไปนู่น
เสื้อคุณตา
ว่าแล้วทำไมมันดูแบบ
เสื้อคุณยาย
เปรี้ยวด้วยนะ
ทำไมมันดูรู้สึกขนลุกบ้านหลังนี้จังดูดิทุกคนดูองค์ประกอบบ้านเขา
สวัสดีครับเฮ้ย
ดู detail ดิ
เสื้อผ้าอยู่ครบเลยทุกคน โอ้ยดูเสื้อดิ
ไม่มีใครไปยุ่งอะไรกับมันเลยอะ
ชุดนอน
คือแบบทุกอย่างมันดูเหมือนแบบ
ไปห้องนี้
สตาร์ฟไว้เลย
ไปห้องอาทิเลย เพื่อสื่อสารเลย
เราไม่แน่ใจว่าว่า
อะไรอะไร
กูเห็นอะไรแวบๆ
เฮ้ย
ว้าย
เฮ้ย อ้าวเฮ้ย ขยับไอ้
อุ้ย
พี่
บอยยายยาย
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวตีเป็นคนก่อน
เห็นไหมเห็นไหม
เดี๋ยวตีเป็นคนแป๊บหนึ่ง
เฮ้ย
ใคร ใคร มีใครอยู่ข้างในมีใครอยู่ข้างในไหมครับ
โอ้ย
หรือว่าถึงก็กันไปด้วย
มีคนมีคนปะวะ ฮะ
คิดยังไงคิดยังไงดี
เอาแล้ว เอาแล้ว
ลม มีผ้าตากมีต้องมีชุดอะไรตากอยู่และลมพัดมา คิดยังไงดี
อย่าเพิ่งแน่ดีเสมอไป มีคนหรือเปล่า
แบบตากไว้ตากไว้ข้างประตูเงี้ยแล้วมันลมพัด
มีใครข้างในไหมครับ มีใครเข้ามาไหมครับ
เฮ้ยประตูเปิดด้วย
แต่มันไม่มีรอยเท้าขึ้นมานี่
ถูก
ไปเถอะไปดู
ประตูเปิดด้วยดิแต่ห้องนี้มันกระดูกนี่หว่า ช้านะเพื่อน ช้านะ
เฮ้ย
ดูสิ
โอ้ยกดอาทิ เข้ามาทัก
โอ้โห ทำไมบ้านหลังนี้มันน่ากลัวจังวะ
เห็นไหม เห็นไหมชุดนั้นอะ
เฮ้ยมีได้ชุดนี้อยู่
ไหน ไหน
มาดูดิ
โอ้โห ดูชุดดิ
ดูดิ
เมื่อกี้มันเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้ไม่ใช่ชุดนี้ ไม่ใช่ชุดนี้ ดูชุดนี้วะ
ปิดประตูก่อนปิดประตูปั้ง
คล้ายๆเฮ้ยนัดเสียงย่ำ
เขาปิดประตูอุ้ย ประตูมันติดไม่ได้แล้วถ้าจะฉายไฟออกข้างนอก
โอเคแต่ถ้าได้ยินเสียงย่ำตรงนี้ ไม่ใช่ว่าชุดนี้ป่ะเขาถามลูกเพจว่าชุดนี้ป่ะเมื่อกี้เนี้ย
หืม
ถ้าถ้าชุดนี้มันมา ตรงนี้มันไม่ได้แน่มันจะไปมาไกลเกินไป
ไป
ไม่ชุด
ไปไปตรงโกดดีกว่า
ที่เราเห็นตอนแรกมันเป็นสีส้มอ่ะ เห็นเป็นสีส้ม ไม่รู้ใครเห็นเหมือนผมปะ ตอนที่ว่าแวบมาแวบมาแป๊บเดียวอ่ะ เป็นสีส้มนุ้ย
ยายไม่ค่อยชอบอะไร พวกเราขออนุญาตนะครับ
โอ้โห ดูรูป
ไปส่องส่องข้างนอกไม่ได้เกือบถึงรถอ่ะ
เออ แล้วก้มกล้องหน่อยนะพี่ๆครับเพราะว่าเดี๋ยวมัน
เอ้ย
จะเห็นสถานที่เราต้องปิดเซฟสถานที่เอาไว้นะครับเพื่อเป็นมารยาทนะพี่ๆนะ เอามาเล่นทำไมอ่ะ
เออ
ฮะ
เห็นไหมเห็นไหม
เอามาเล่นทำไม
เห็นไหม คุณป้าครับ
เขาบอกเขามาแล้วไอ้ทักเขาบอกมีเห็นชุดหน้าประตู เห็นมีคนยืนหน้าประตู
แต่ตอนนี้เรา มาจากห้องนู้นไงพี่จำไม่ได้ไง
ฮะ
ที่เหมือนมันจะมีชุดแขวนอยู่ตรงเนี้ย
เออพี่เจนนี่ก็เห็นเหมือนผม
และ กล้องก็น่าจะเห็นด้วยล่ะนักว่า แต่ถ้าไม่แน่ใจว่าชุดนี้หรือเปล่า เพราะถ้าตากอยู่ตรงนี้มันเป็นไปไม่ได้เลยพี่ที่
ไม่ใช่เป็นชุดสีส้ม
ที่มันจะลอยมายันนี่อ่ะ
มีรูปเยอะแยะไปหมดเลย
เฮ้ยอะไร อะไร
อืมมันมีตัวอะไรข้างหลังไหมดูดิ
มึงจะพากูระแวงนะ อุ้ย พี่พระ
พระอะไร
พระติดอุ้ย
ขนล่วง
ไม่มีอะไรนะพี่บานเก็ต มีแค่หยิบบานก็ดูจิ้งจกตุ๊กแกอะไรเนี่ย
อยากเจอผีตายายอะครับ
โอ้โหสุดยอด
ช่วยสื่อสารออกมาอีกสักนิดนะครับ
อยู่ในสถานที่ของเขาแล้วก็ท้าแบบนี้โอ้โห
เฮ้ยอะไรวะ
อ้าว
บัวอะไรวะเนี่ย
บัว บัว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 
เฮ้ย อะไรขยับ
บัวบัวบัวมาอีกแล้วบัวมาอีกแล้ว
เฮ้ย กูไม่ได้ดูกูมัวจะดู ข้างล่างอยู่
เฮ้ยอะไรวะ
สื่อสารแล้วนะครับอุ้ย
โอ้โหทุกคน
จบ
เอ้ยทุกคนนี่นี่นี่
โกดฝาโกด
ฝาเปิด
ฝาเปิดไปแล้ว
เอาแล้วครับทุกคนโกรธฝาเปิด
ฝาเปิดไปแล้ว อุ้ยนัด อัด
เฮ้ย
อัดนัดอัดอัด
อาทิตย์เต็มเลยทุกคน ไม่ได้เมคไม่ได้อะไรทุกคนนี่
อัดเลย
โอ้
น่ะ
ยน่ากลัวว่าแล้วบ้านนี้ทำไมถึงน่ากลัวขนาดนี้
มันมันล่วงมาได้ยังไงวะ
โอ้อยู่อยู่กันครบเลยนะ
ไหวเลยเออไหวแล้ว อย่าเพิ่งปิดเพื่อมีอะไรเพื่อจะ
เพื่ออะไรเพื่ออะไรมึงเพื่ออะไรเนี่ยมึงเป็นพระอบไง โกรธก็คือโกรธ
<laughs> ที่ทะเลาะกัน
จะรอให้เขาไม่ยืนเนี่ยหรอ
เอ้า
อันนู้น อันนู้นน่ะโกรธแต่อันนี้ทะเลาะกัน
ก็ต้องทนแหละถ้าผีมาก็ต้องทนน่ะ เอาเรื่องแล้วเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรร่วงไม่ไม่ไม่มันจะ
ที่นอน ที่นอน
ได้ยินแล้วบนที่นอนถ้าจะมีอะไรร่วงหรืออะไรสักอย่าง
กูอาอะไรไปยืนบนที่นอนหรือเปล่า มันต้องลั่นขนาดนั้นอ่ะ
เอาเรื่องแล้วว่าทุกคนฝาเปิด
เออว่ะ มีคนยืนบนที่นอนเปล่าวะ
ขอโทษนะครับ ขอบโอ้โห
เออปิดให้เขา
แน่นๆ
วางเฉยๆ เฮ้ย
อุ้ย อุ้ย เอาแล้วครับทุกคน
เออ
อะไรวะ
เฮ้ยถ้ามึงก็หยิบทรงเดชอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เออ
อุ้ยมันมีคนมาจับหัว
ใกล้ๆเปล่า
ไม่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 พี่พี่มีคนลูบหัวทัด ไปห้องนู้นดิ เอาเสื้อผ้าเขามาเล่นนี่มาสื่อสารเลย เขาน่าจะโกรธ
ดูตัวที่ลูกเพจบอกดิตัวไหน
เอาลูกที่ ลูกเป็ดบอกเหรอตัวไหน
ตัวไหนอะที่ไหนอะ
แต่ให้นัดทายว่าตัวไหนนะ ไปชุดน้ำเงินไป
ชุดนึงมันก็มีไม่มีฝุ่น
แต่มึงต้องเอาทาบตัวนะ มันไม่เออไม่ไม่ไม่ไอตัวไอตัวนั้นไม่ค่อยมีฝุ่นหรอก
ครับ แต่ครับผม อะไรพี่
มีเสียงเดี๋ยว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  โอ้ยเกะกะไปหมดเลย ไอ้ตัวนี้มันร่วงมา
หลอนจริง
ไอ้ชุดนี้มันร่วงมาจาก ราวแขวน
เฮ้ย
ค้างเหรอสัญญาณโอเคไหมทุกคน
เอาแล้วเอาแล้วค้างแล้ว
ค้างซะแล้วมาอะไรมาแน่เลย
เอ้ยเออเออเออถ้ามีอะไรมา
ทักไปไหน
รบกวนขึ้น
ตัวนี้อะไรแป๊บๆนะพี่
ตัวนี้เหรอ คุณ คุณกัญญารัตน์ คุณกัญญารัน ชุดนี้เหรอครับแต่มันเป็นสีส้มๆเนาะตอนแรกผมคิดว่าเป็นชุดไทยด้วยซ้ำ
เหมือนมึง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 เหมือนมึงเดินมากับเขาอ่ะ มึงเดินมากับเขาอ่ะ
เอาแขวนไว้ นี่นี่ราวหลังนี่ราวหลังนี่ปิดปิดตรงนั้นเลยช่องกระจกไปเลย
อ๋อชุดนี้เหรอ ชัดเลย
อุ้ย
เอาอีกแล้ว
บอกแล้วมึงจะไปจับเล่นของร่วงเลย
อุ้ยหนาวว่ะ
วางไม่ดีอย่างเงี้ย
ปิดประตู
วางวางไม่ดีเงี้ย
นะขอปิดประตูก่อน
อาจจะไหลลงไป
หนาวขา
ขอท่านมาปรากฏร่างปรากฏกายสื่อสาร หน่อยครับว่าเป็นคุณตาหรือคุณยายครับ
เอาวะลุ้นกัน ดูแกจะสื่อสาร
มันยังไงก่อน มันยังไงก่อน บอกเฮ้ย เฮ้ยชุดหล่นพี่ชุดหล่น
ชุดหล่นชุดหล่นชุดหล่นโอ้โหแบบเซตนี้คือแบบตรงตรงตรงรูปเนี่ยองค์ประกอบตรงรูปนี่คือมันได้มากเลยอะ
เห็นยายแล้ว
รูปสามสี่รูปแล้วก็โกรธ
ยายแล้วเนี่ย
ยายชัดเจน
เออยายแล้วเพียเลยเนี่ย
เฮ้ยรูปยายขยับ
เฮ้ยโอ้
เฮ้ยเห็นปะเห็น
ชัดชัดเลยอันนี้อันนี้ชัดเลย
ชัดเลยทุกคนรูป
ปะเห็นปะ
อันนี้ร้อยเลยร้อยอันนี้
รูปรูปรูปยายรูปยายกระดกขึ้นมาเลย
อันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย โอ้ยได้เลย
ทุกคนยายยายว่ะยาย รูปยายกระดกขึ้นมาเลยทุกคน
สบายดีสบายดีจ้า
เฮ้ย
เฮ้ยพี่เฮ้ยอีกแล้วอ่ะบัวอีกแล้วอ่ะ
น่าจะอากาศไม่พอเฮ้ยเอาก่อนดิทุกคนมันปวดหัวเพราะว่าในนี้อากาศไม่มันมีฝุ่นเยอะ เอาก่อนดิ
เอาเอาเอา
วนหูบ้านหลังนี้คือแบบผมดูตอนแรกเลยตอนพอเข้ามาในบ้านอ่ะผมรู้สึกแบบทำไมมันหลังนี้ทำไมมันน่ากลัวจังวะมันรู้สึกแบบกลัวมากเลยพอยิ่งเข้ามาในบ้านยิ่งแบบโอ้โหทวีความโอ้โหนี่คือล่าผีเฮี้ยนครับทุกคนนี่คือตัวหนึ่งของคลิปครับผมใครอยากดูเต็มๆนะพิมพ์ชื่อนี้ไปเลยตายายตายซ้ำซ้อนครับทุกคนกับล่าผีเฮี้ยนครับขอบพระคุณคลิปจากล่าผีเฮี้ยนด้วย จบแล้วครับเพื่อนๆเป็นไงกันบ้างครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบนะฝากกดไลค์ฝากกดติดตาม และกดแชร์ให้ผมด้วยและที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เพราะว่าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าใครชอบสไตล์แบบไลฟ์สด ผมไลฟ์วันจันทร์อังคารพฤหัสนะครับผมสามทุ่มเป็นคลิปแบบสดใหม่ๆเลยครับผมอย่าลืมเข้ามาแวะทักทายกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับผม ในคลิปหน้าหรือไลฟ์สดวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ